สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ MCOT DOT NET กับผมพีรพล อนุตรโสตหรือโยแวร์นะครับ เชื่อว่าหนึ่งในความเอื้อมระอาของหลายคนทุกวันนี้คือเรื่องของการเดินทางที่เรารอคอยให้เทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนแปลงสักทีครับ แล้วคุณผู้ชมคิดว่าระบบขนส่งในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างครับ นักประดิษฐ์ใช้เวลาไม่น้อยนะครับ พยายามแก้ปัญหาด้านพลังงานครับ ไม่เพียงการสร้างรถยนต์ไฟฟ้า แต่ว่าล่าสุดยังเป็นรถที่ชาร์จไฟได้ขณะรถวิ่งบนถนนเลยครับ ไม่ต้องไปเข้าปั๊มให้เสียเวลา ซึ่งมีใช้แล้วเป็นรถบัสนะครับอยู่ที่เกาหลีใต้ครับ นักวิจัยที่สถาบันดาวินชีเชื่อว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะวิ่งกันขวักไขว่ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นต้นไปครับ และอีก ห้า ปีถัดจากนั้น ถนนส่วนใหญ่ก็จะเป็นถนนเรืองแสงในความมืด ซึ่งจะพลิกโฉมการเดินทางได้อย่างมากครับ แต่ถ้าพูดถึงยานพาหนะที่ไม่มีล้อต้องยกให้ระบบยาน สอง ที่นั่งรางแม่เหล็กที่ชื่อว่า Skytran ครับ ความเร็วกว่า สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งล่าสุดกำลังออกจากฝันในแลบของ นาซา มาเป็นจริงที่อิสราเอลครับ โดยจะเริ่มสร้างเจ้า Skytran เชื่อมต่อสถานีรถไฟเดิม แล้วก็ย่านการค้าในกรุงเทลอาวีฟ ระยะทาง หก กิโลเมตรกว่าๆครับ ใช้เวลาสร้างไม่เกิน สิบแปด เดือน ใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ในด้านขนส่งมวลชนขนาดใหญ่กำลังตื่นตัวกับแนวคิดที่น่าสนใจครับ ที่ชื่อว่า Hyperloop ของมหาเศรษฐีนักประดิษฐ์ที่การันตีว่าเป็นระบบขนส่งยุคที่ ห้า ต่อจากเรือรถไฟรถยนต์และก็เครื่องบินครับ มีลักษณะเป็นแคปซูลโดยสารจุคนได้ ยี่สิบแปด คนนะครับ วิ่งฉิวไปในท่ออลูมิเนียมปิดด้วยพลังแสงอาทิตย์ พลังลมแล้วก็พลังแม่เหล็กครับ คล้ายกับระบบท่อพัสดุในโรงพยาบาลนั่นเองซึ่งคุณอีลอน มัสก์เจ้าของไอเดียก็คุยครับ บอกว่ามีความเร็วได้สูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเทียบง่ายๆว่าเชียงรายไปยะลาแค่ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นครับ แถมต้นทุนการก่อสร้างยังต่ำกว่ารถไฟหัวจรวด สิบ เท่าครับ และมีระบบแรงดันที่ให้ทุกแคปซูลรักษาระยะห่างขับเคลื่อนในความเร็วที่ปลอดภัย เขายังบอกด้วยว่าข้อมูลวิศวกรรมอย่างละเอียดนั้นมีเปิดเผยแบบ Open Source ครับ หวังจะให้คนนำไปต่อยอดใช้กัน และเตรียมจะทดลองสร้างตัวต้นแบบในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ครับ ที่สถาบันดาวินชียังคาดว่าอีก สี่สิบ ปีนั้น คนจะเลิกใช้รถยนต์แล้วก็หันไปใช้ยานพาหนะใหม่ที่ลอยได้ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่บางส่วนของสิ่งที่น่าตื่นเต้นในอนาคต ใครอยากอยู่ได้เห็นด้วยตาก็รักษาสุขภาพกันมากๆนะครับ อีกไม่กี่ปีเท่านั้นเองครับ ช่วงนี้ไปติดตามข่าวอื่นๆในพาเหรดไอทีครับ ผมโยแวร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องแปมเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ เป็นข่าวที่น่าใจหายของคอไอทีอย่างมาก เมื่อเว็บไซต์ notebookspec dot com รายงานว่าบริษัท D Computer ผู้นำเข้าอุปกรณ์ไอทีรายใหญ่ของไทย ที่อยู่ในตลาดมา ยี่สิบหก ปี ประกาศเลิกกิจการ เนื่องจากภาวะขาดทุนค่ะ ปัญหาคือสินค้าทุกชนิดที่ซื้อกับ DCOM เช่น ซี พี ยู RAM Hard Disk Flash Drive จอ เครื่องพิมพ์ โน้ตบุ๊ก และอีกสารพัดเป็นอันต้องหมดประกันไปด้วย ยกเว้นบางยี่ห้อที่มีศูนย์ในไทยเท่านั้น ใครใช้อยู่รีบตรวจสอบและเตรียมตัวกันไว้ค่ะ Line เตรียมจัดงานประจำปีสัมมนานักพัฒนาครั้งใหญ่จากทั่วโลกที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ ที่สำคัญ MCOT DOT NET เป็นหนึ่งในสื่อที่ได้รับเชิญไปร่วมงานนี้ด้วย มาติดตามบรรยากาศจากในงานกันได้ที่นี่ค่ะ